สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Team Go Home นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู BMW X7 นะครับ กับราคาอยู่ที่5,999,000นะครับ นี่ มาดูสีเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ไฟเห็นสีน้ำเงินแบบนี้ laser light นะครับ นี่แล้วก็ไฟตัดหมอก นี่กระจังหน้าขนาดใหญ่ของ BM ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์พวก Adaptive Cruise Control อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ แม็ก อยู่ที่ 275ครับ 40R 22 นะครับ เป็นลาย M พร้อมเบรกคาลิเปอร์สีน้ำเงินเป็น M นะครับ เป็นยาง P0 นี่เป็น M นะครับ ราคาอยู่นี่ประมาณนี้ นี่ยังไม่รวม VXI มั้งน่าจะนี่ประมาณนี้เลย ท้ายของเขาเป็นประมาณนี้ทำให้นึกถึงตัว X5 เลย นี่กดท้ายดู นี่ กดตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่ได้เหมือนกันนะ กดปิดกดตรงนี้หรือจะกดตรงนี้ทีเดียวเลยก็ได้ กดตรงนี้ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวกดตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยว นี่เขาจะเก็บพร้อมกันเลย ตัวเบาะของเขาก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็พับเบาะลงไปนะครับ แล้วเขาก็จะขยับให้นะครับ อาจจะแบบ เดี๋ยวขยับไปเรื่อยๆ นะมีตรงนี้หรือเปล่าน่าจะมีตรงนี้ ประมาณนี้เลย ที่ก็มีที่พออยู่แล้วก็ มี นี่ปุ่ม นุ่มทางนั้นเลย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มีที่วางน้ำตัวนี้เป็นตัวขยับเบาะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ขึ้นเดี๋ยวเราลองนั่งดู บอกยากนิดนึง ติดเท้าด้วย เราต้องกดตรงนี้ใช่ไหม นี่ฮะขึ้นให้แล้ว เดี๋ยวเราปิดประตู แต่ตัวนี้เป็น B&O นะ นี่ลำโพง นี่ จอของเขานะ ประมาณนี้ ควบคุมอะไรก็ได้นะครับนี่แอร์ก็เป็น2โซนนะครับ ที่4เพราะเป็นไอ้นี่เป็น4ใช่ไหม4 4 4 4 4 4 4 4 4แล้วตอนนี้เป็นช่องใส่หูฟังใช่ไหม เดี๋ยว มัน
นี่เลย ปรับลงได้สองปรับขึ้นได้สองปรับโดยใช้ปุ่มนี้
เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหม
อันนี้คืออยู่ตรงกลางซ้ายปกติ
มันให้ดูยากอ่ะเดี๋ยวมันดูตรงนี้ก็ได้มันเป็น USB C นี่แล้วมีไฟส่องบริเวณนี้ ถามว่าที่นั่งเป็นยังไงมันก็ เบาะก็โอเคเวลาเราสัมผัสตัวเบาะตัวหนังบริเวณเนี้ยมันก็ รู้สึกดี นี่เป็นตัวปรับม่านนะครับ แต่น่าจะปรับยาก เอาไปว่าช่างมันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปลองไปนั่งข้างหน้าดูนะครับ ตอนนี้เป็นซอฟต์โค้ด เดี๋ยวเราลองนั่งข้างหน้าดู โอ้ยไม่มีที่โหนนะ นี่ จอของเขา เวลาเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นคริสตัลแน่เลย อันนี้นะครับตัวหน้าจอมีแมปนะครับนี่ ประมาณนี้ แล้วก็กล้อง กดทางเซ็นเซอร์นี่ครับ คือกล้องมันจะดูยากนึงเพราะว่ามีลูกค้าใช้ก็มาดูรถเช่นกันนะครับ ดูยากนิดนึงนี่เขาปิดแล้ว จะดูง่าย ขึ้น นะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้มี USB-C นะครับ ตัวนี้เป็นหนัง อันนี้เป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ นะครับคร่าวๆของ BMW X7 เป็นประมาณนี้นะครับก็คือ Adaptive Cruise Control ตอนนี้มี Wireless Charge มีนี่แล้วก็กดปิด แบบนี้ก็ชัดแจ๋วเลย ภาพของเขาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมี Memory Seat นะ โอ้มีสองตำแหน่ง Memory Seat เดี๋ยวเราไป โอ้ไม่บอกปรับไม่ได้วะ บอกปรับไม่ได้ที่อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าช่างมันเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะจะดูก้นนี้ก่อน นี่มีไฟส่องแห่งนี้ ผ้ามันนวลแปลกๆแล้วก็ไฟบริเวณนี้ อันนี้ปิดม่าน โอเคเราเข้าใจเดี๋ยวเราเปิดไฟกัน เราเปิดไฟได้ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกหน้าเราไม่จะไม่เปิดไฟตัดหมอกไปครับ นี่ครับ ไฟหน้าของเขาจะเป็น BMW Laser Light นะครับนี่มันจะวิ่งได้ประมาณหลายเมตรอยู่ถ้าจะประมาณ600กว่าเมตรนะ นี่ไฟเลี้ยวของเขา ไฟตัดหมอก ในส่วนตรงนี้นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้เลย ครับกับตัว BMW X7 นะครับ ในที่สุด เราก็ได้ถ่ายแล้วหลังจากที่มีคนขอมาว่าขอดู BMW X7 นี่ แบบอาจารย์นี่ X7 นี่ <laughs> นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ BMW X7 คันนี้ก็ลองบอกดูนะครับว่า ว่าตัวนี้แบบ คิดยังไงกับราคาที่ ราคาประมาณ 5.9 ล้านครับก็คือ1,000ก็6 ล้านเรียบร้อยนะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับตัวนี้ก็ลองบอกดูนะครับ แต่ตรงนี้มีช่วงล่างอะไรอย่างนี้ แต่ต้องรถต้องมีกุญแจรถสตาร์ทนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับกับ BMW X7 ก็ลองบอกกันดูครับราคาประมาณนี้อะไรอย่างนี้คุ้มไหม ก็ลองบอกดูนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Team Go Home ด้วยครับขอบพระคุณมากๆครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ